ชีสทาร์ตโมจิบ้าบอไปแล้ว และนี่ก็คือร้าน Holiday Pastry สาขาเจริญนคร 10 แถวบ้านเราเอง <laughs> มารับหลังจากสั่งจองชีสทาร์ตชาไทยเป็น Holiday Pastry X ChaTraMue นะ จองประมาณเดือนกว่าๆ ก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ และนี่เรารีบกลับบ้านมาเปิดกล่อง เพื่อจะ eat eat กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณน้องเขาสั่งจองไว้ให้เรา โอ้โหพายคือหน้าตามันสวยมาก มันเนียน มันมินิมอล สีคือแบบ Instagrammable สุดๆ เลยทุกคนนะนี่ตัดลงไปนะ เขาบอกว่ามันเป็นทาร์ตชีสทาร์ตโมจิ เดี๋ยวจะดูว่าชั้นโมจิมันเป็นยังไง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เคยกินเหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้คือ 1 ปอนด์นะครับ อุ้ยดูดิ ตรงนั้นมันมีโมจิ ทุกคนเห็นไหมนะตรงก่อนที่จะฐานของทาร์ตนะมันมีชั้นโมจิ แล้วข้างบนเป็นชีสทาร์ตชาไทย อร่อยมากๆเลย 1 ปอนด์ 990 บาท สั่งจองได้ที่ไลน์แอดร้านเลยนะจ๊ะ